สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับแม่นจังหลังหวยออกนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับก็มาดูมารับชมกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรสองตัวล่างนะครับสองตัวล่างมาได้ทั้งตัวตรงแล้วก็ในที่ตัวกลับแต่ส่วนมากจะมาตรงๆนะครับสถิติย้อนหลังไปในที่ในเจ็ดงวดตั้งแต่งวดวันที่สิบหกตุลานะครับหลักสิบเด่นสองตัวหลักหน่วยเด่นสองตัวจับได้สี่ชุดนะฮะแล้วก็ในงวดหนึ่งกุมภาพันธ์นี้สูตรนี้ลงงวดแรกนะฮะงวดที่แล้ววันที่สิบเจ็ดไม่มีให้ดูนะในสูตรนี้เป็นสูตรคำนวณย้อนหลังท่านไหนชื่นชอบนำไปซื้อไว้ติดไว้ได้กันนะครับสูตรนี้นะฮะเป็นสูตรสองตัวล่าง สี่ชุดนะครับสูตรก็คือจะเป็นที่ในสูตรสี่ สอง สี่นะอ่าต้องมีชื่อสูตรด้วยนะจะได้จำง่ายๆนะครับมาดูกันแล้วกันนะฮะว่านี่แหละนะเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบหกตุลานะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับผลที่ออกล่าง นะครับก็จะเป็นนะครับไปที่ในหก หก หนึ่งนะครับมาในที่ตัวกลับนะครับเนาะอ่าสูตรคำนวณได้หก หนึ่งนะล่าง ล่างมาหก หนึ่งอ่ะมาตรงๆนะครับอ่าขออภัยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็ออกแปด เจ็ดนี่ก็มาแปด เจ็ดตรงๆนะครับแล้วก็ถัดไปเป็นสาม เจ็ดนะก็มาสาม เจ็ดตรงๆนะครับแล้วก็สอง สองนะฮะนี่ก็สอง สองนี่ก็มาตรงๆนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นห้า สองนี่ก็มาตรงๆนะครับแล้วก็จะเป็นในถัดไปนะครับก็จะเป็นที่ในหนึ่ง หนึ่ง หกนะฮะอ่ะหนึ่ง หกนี่ก็มาตรงๆแล้วก็ล่าสุดศูนย์ สอง ก็ตรงๆเนาะอืมนะฮะสูตรนี้นี่ก็จับไว้นะครับซื้อไว้ตรงๆแล้วกันนะจากเท่าที่ดูสถิติแล้วไม่ได้มาตัวกลับนั่นเนี่ยเนาะอ่ามาในตรงๆนะครับมาดูขั้นตอนนะฮะวิธีการคำนวณของในสูตรกันนะว่าจะคำนวณยังไงนะครับอ่ะอันนี้หลักสิบ หลักสิบสูตรที่หนึ่งหลักสิบสูตรที่สองก็คือหลักสิบจะมีอยู่สองสูตรส่วนในที่หลักหน่วยจะมีอยู่สูตรเดียว นะครับมาดูในหลักสิบกันก่อนนะครับหาในหลักสิบนะฮะในตัวแรกนะอ่าก็หาในงวดที่ออกแปด เจ็ดเนาะก็ไปเอางวดก่อนนะครับ สิบหกตุลานะครับมาหาในงวดหนึ่งพฤศจิกนะครับก็นะครับทำเดี๋ยวจะทำคร่าวๆแล้วกันนะถ้าทำทั้งเจ็ดงวดนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะอ่าเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับก็หาในหลักสิบก็จะนำในหลักหมื่นคูณด้วยเก้านะครับ เหมือนกันแล้วก็หลักร้อยคูณห้าหลัก สิบบนคูณสองกับห้า สิบล่างคูณสามกับห้า แค่นี้เลยนะครับอ่ะเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า หก ห้า สามสิบเป็นศูนย์ไม่ต้องใส่หรอกเนาะเก้า สองเป็นสิบแปด เก้า ห้าเป็นสี่ สิบห้านะครับหกคูณสามนะครับก็จะเป็นในที่สิบแปด หก ห้า สามสิบอ่ะเป็นศูนย์จะบวกกันนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบเหลือแปดบวกกับแปดได้หก ได้หกนะฮะตัวแรกเนาะในหลักสิบส่วนหลักสิบตัวที่สองนะครับก็จะนำในหลักแสนนี่คูณด้วยห้ากับเก้า หมื่นคูณด้วยห้าพันคูณด้วยห้าหลักสิบบนคูณด้วย เก้านะ โดยบนคูณด้วยเก้าแล้วก็สิบล่างดึงลงมานะครับแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่เจ็ดนะนี่งวดถัดไปก็เหมือนกัน ศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์ เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้านะครับเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด หก เก้าเป็นห้าสิบสี่ สิบล่างดึงลงมานะครับอ่ะจับบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบ นะครับก็สี่บวกกันกับหกเป็นสิบนะเหลือหนึ่งกับเจ็ดบวกกันก็จะเป็นในที่ได้แปด หลักสิบได้หกกับแปดนะครับมาดูในที่ได้หลักหน่วย หลักหน่วยก็จะนำในหลักแสนนะฮะก็จะคูณด้วยเลขคงที่ห้าหลักหมื่นคูณแปดหลักพันคูณห้ากับเก้านะถัดไปก็เหมือนกัน ศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์ แปด ห้า สี่สิบอ่ะเป็นศูนย์ เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด ห้ากับหนึ่งบวกกันก็จะเป็นในที่ได้หกนะฮะถึงขั้นตอนตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้ม เพิ่มแต้มเพราะว่ามันต้องเป็นเด่นสองตัวนะหกเพิ่มไปอ่าก็ต้องเป็นเจ็ดนะฮะ อ่ะนั่นแหละนะครับก็นะครับผลที่ออกล่างเป็นแปด เจ็ด นี่ก็แปด ในหลักสิบ และนี่ก็เจ็ดในหลักหน่วย มาตรงๆนะครับอ่ะนั่นแหละนะถัดไปก็คำนวณเหมือนเดิมนะครับหาได้หลักสิบนะครับเนาะอ่ะก็นะครับในงวดนี้สี่ เก้าเป็นสามสิบหก แปด ห้า สี่สิบ เก้า สองเป็นสิบแปด เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า แปด สามเป็นยี่สิบสี่ แปด ห้าเป็นสี่สิบ หกกับสี่บวกกันเป็นศูนย์เหลือแปดกับห้าบวกกันเป็นสาม หลักสิบตัวแรกนะครับหลักสิบตัวที่สอง สาม ห้าเป็นสิบห้านะฮะ สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด สี่ ห้า ยี่สิบ ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด เก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสองอ่ะดึงลงมาแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่เจ็ด บวกกันง่ายๆก่อนเลยห้าบวกห้าเป็นสิบ สองบวกกันกับแปดก็จะเป็นสิบ เจ็ดบวกกันกับหนึ่งเป็นแปด แปดบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบห้า หลักสิบเป็นสามกับห้านะครับส่วนในหลักหน่วย สาม ห้าเป็นสิบห้านะครับสี่คูณแปดก็จะเป็นในที่ในสามสิบสอง ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า จะบวกกันนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สองบวกกับห้าเป็นเจ็ดนะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นแปด นะครับก็ผลที่ออกสาม เจ็ดนะอ่านี่ก็สามในหลักสิบ ส่วนนี้ก็เจ็ดนะฮะในหลักหน่วย แค่นี้ง่ายๆนะครับเนาะอ่ะนะครับก็นะครับใครพอเวลาก็ลองคำนวณแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเอาเป็นว่ามาหาในงวดที่ออกหนึ่งหกแล้วกัน หาในหลักสิบนะครับก็ หก เก้านะครับเป็นห้าสิบสี่ แปด ห้า สี่สิบ เก้า สองเป็นสิบแปด เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้านะครับสาม ห้าเป็นสิบห้า ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้านะครับจับบวกกันง่ายๆก่อนเลยก็ห้าบวกห้าเป็นสิบ สามนะครับได้สาม ห้าบวกกันกับแปดเป็นสาม สามบวกกันกับสี่ได้เจ็ด ในหลักสิบตัวแรกหลักสิบตัวที่สองนะครับ เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้า เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม หก ห้า สามสิบ สาม ห้าเป็นสิบห้า เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า หลักสิบล่างดึงลงมาแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่เจ็ดบวกกันง่ายๆก่อนเลยก็จะเป็นที่ในห้าบวกห้าเป็นสิบ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สามกับเจ็ดบวกกันก็เป็นสิบเหลือหนึ่งเลขเดียว หลักสิบได้เจ็ดกับหนึ่งนะครับมาดูในที่หลักหน่วยนะครับ เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้านะครับหกคูณแปดเป็นสี่สิบแปดนะครับสาม ห้าเป็นสิบห้า เก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ดนะจับบวกกันนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ นะครับก็จะเป็นในที่ในแปดบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบห้านะสูตรบอกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นหก ล่างนะครับออกหนึ่ง หกนะสูตรคำนวณได้ในที่ในหนึ่ง หกเนี่ยตรงๆล่างตรงๆถัดไปนะครับเนาะอ่ะมาดูในที่หลักสิบตัวแรกนะครับเก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ด เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้า ศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์นะครับเป็นศูนย์ หนึ่ง สามได้สาม หนึ่งคูณห้าได้ห้า นะครับก็จะเป็นในที่ในห้าบวกห้าเป็นสิบ เจ็ดบวกกันกับสามเป็นสิบก็จะได้ศูนย์ในหลักสิบตัวแรก หลักสิบตัวที่สองนะครับแปด ห้า สี่สิบ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง สาม ห้าเป็นสิบห้า เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้านะครับเก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์นะหก เก้าเป็นห้าสิบสี่ หลักสิบล่างดึงลงมาแล้วก็บวกด้วยเจ็ดนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับสองบวกกันกับสี่ก็จะเป็นที่ในหก หกบวกกันกับหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับเจ็ดเป็นสิบสี่ หลักสิบได้ศูนย์กับสี่นะครับสลับในที่ตำแหน่งหลักหน่วย แปด ห้า สี่สิบนะฮะสาม แปดเป็นยี่สิบสี่นะฮะเจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้า เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสามนะครับจับบวกกันสี่บวกกันกับห้าเป็นเก้า เก้าบวกกับสามเป็นสิบสองนะเพิ่มแต้มไปก็จะได้สาม ผลที่ออกล่างเป็นศูนย์ สอง สูตรคำนวณได้ในที่ในศูนย์ สองตรงๆมาตรงๆนะฮะขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า เจ็ด สองเป็นสิบสี่ เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้า ศูนย์อะไรเป็นศูนย์ในตรงนี้นะฮะจับบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบ สามกับสี่บวกกันนะครับก็จะเป็นในที่เจ็ด ได้เจ็ดนะครับสลับในที่ในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะฮะก็จะเป็นในที่ในแปด ห้า สี่สิบ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้า แปด ห้า สี่สิบ เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม เก้า สองเป็นสิบแปด นะครับก็ศูนย์ดึงลงมานะครับก็จะเป็นที่ในสองบวกกันกับห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับสามเป็นสิบอ่ะเป็นศูนย์ เหลือแปดนะครับกับเจ็ดบวกกันก็จะเป็นห้า สิบห้าได้ห้า ในหลักสิบ เจ็ดกับห้านะครับสลับในที่ในหลักสิบล่าสุดนะฮะส่วนในหลักหน่วย แปด ห้า สี่สิบนะครับเจ็ดคูณแปดนี่ก็จะเป็นที่ในห้าสิบหก แปด ห้า สี่สิบนะเป็นศูนย์นะแปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองก็หกบวกกันกับสองก็จะได้แปด ส่วนบวกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นเก้า ล่าสุดนะครับจับซื้อไว้แล้วกันขอให้มาอีกแล้วกันนะครับก็จะเป็นในที่ในเจ็ด แปด เจ็ด เก้านะครับห้า แปด ห้า เก้านะครับล่างซื้อล่างเน้นล่างตรงๆขอให้มาตรงๆนะขอให้เข้าตรงๆแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้สูตรอ่า สูตรสี่สองสี่แน่นะต้องมีชื่อสูตรนะเดี๋ยวจะจำสลับสับสนกันเพราะว่ามันมีหลายสูตรนะครับเนาะอ่ะใครชอบสูตรนี้นะเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับคนทำยังลืมเลยนะฮะ <laughs> สูตรสี่สองสี่นะครับสูตรสี่สองสี่สูตรล่างนะครับสูตรนี้ก็ให้เข้าอีกต่อเนื่องเป็นแปดงวดติดๆแล้วกันนะครับเพราะว่าในสถิตินะครับก็เข้ามานี่ก็จะเป็นในที่ใน เจ็ดงวดนะครับก็ตั้งแต่ในงวดของวันที่สิบหกนะฮะสิบหกตุลาคมนะฮะเนาะอ่ะก็สูตรคำนวณได้หกหนึ่งนี่ก็มาตรงๆงวดที่สองนะครับสูตรคำนวณได้แปดเจ็ดนะครับก็มาแปดเจ็ดตรงๆนะฮะแล้วก็ถัดไปสูตรคำนวณได้สามเจ็ดนะก็มาสามเจ็ดตรงๆนี่ฮะแล้วก็ถัดไปนะครับสองอันนี้ก็สองนะอันนี้ก็สองนะครับสอง สองก็มาตรงๆนะครับแล้วก็สิบหกธันวาห้าสองก็มาห้าสองตรงๆนะครับแล้วก็งวดวันที่สองนะครับก็นะครับสูตรคำนวณได้หนึ่งหกนะอืมแล้วก็มาหนึ่งหกนะฮะตรงๆแล้วก็ในล่าสุดในงวดที่แล้วนะครับสูตรคำนวณได้ศูนย์ สองและก็ออกศูนย์ สองตรงๆนะครับก็ขอให้ถูกอีกมาอีกเข้าอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับสำหรับใน ที่ในสูตรนี้ครับเป็นสูตรสี่ชุดนะฮะสี่ชุด นะครับสองตัวล่างเท่านั้นสูตรสี่สองสี่ขอให้เข้าแปดงวดติดแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ